ครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา และท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเรื่องของการพิจารณาร่างพรบขนส่งทางราง ก็ในเรื่องของพรบขนส่งทางรางก็จะ ต้องบอกว่าพรบนี้นะคะเมื่อสมัยที่แล้วนะคะ ได้มีการพิจารณาในชั้นมีเพียงแค่ในชั้นของทางฝั่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นนะคะแล้วก็มีการ ยุบสภาไปและครั้งนี้เราก็ได้กลับมาพิจารณาใหม่ในรัฐบาลชุดนี้นะคะซึ่งการที่จะผลักดันเรื่องของระบบขนส่งทางรางให้มีประสิทธิภาพที่ผ่านมาประเทศไทยยังไม่มีเรื่องของกฎหมายที่คอย กำกับดูแลในเรื่องของระบบรางทั้งหมดนะคะซึ่งนอกจากนั้นนะคะก็จะเป็นเรื่องของการผลักดันทำอย่างไรจะทำให้พี่น้องประชาชนนะคะได้เดินทางที่มีค่าตั๋วที่ราคาถูกนะคะแล้วก็ได้เป็นเรื่องของการทำอย่างไรจะช่วยให้ในเรื่องของการลดค่าครองชีพพี่น้องประชาชนซึ่งนอกจากพรบขนส่งทางรางที่ได้ นำมามอบให้ทางส่วนของวุฒิสภาพิจารณาในวันนี้แล้วในชั้นของสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็ยังมีเรื่องของพรบตั๋วร่วมนะคะแล้วก็พรบรฟมนะคะซึ่งขณะนี้ในชั้นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาตั๋วร่วมอยู่แล้วก็จะพิจารณารฟมในวันพุธนะคะก็ขอให้ทางท่านประธานผ่านไปยังท่านวุฒิสภาได้ร่วมกันพิจารณาร่างพรบขนส่งทางรางลงมตินะคะเห็นด้วยแล้วก็ไปนำไปซึ่งการตั้งกรรมาธิการวิสามัญแล้วก็หลังจากที่ทางสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาเรื่องของพรบตั๋วร่วมแล้วก็พรบรฟมก็ขออนุญาตนำส่งร่างพรบนี้ในอาทิตย์ถัดไปค่ะขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ